สวัสดีครับพบกับผมไฟเออร์แบ็คไวอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มากินเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็มีกุ้งครับผมกุ้งแช่น้ำปลาครับผมนี่ครับผม signature แนะนำครับผมแน่เป็นไงล่ะ ใครดูคลิปนี้ต้องน้ำลายไหลแน่นอนเลยครับผม แล้วผมวันนี้ก็จะมา ลองนะครับผมมาลองกินให้ดูเลยครับผมมา ไม่พูดเยอะนะครับผมวันนี้ก็ ผมทำครับผมตอนเก็บร้านนะครับผม เป็นกุ้งแช่น้ำปลาผมน้ำจิ้มนี้ก็ ทำเองนะครับผม ผมทำเองครับผมตำเองครับแต่ไม่ได้ปรุงครับผม แม่ครัวปรุงให้ครับผมมา จะมาลองกินดูนะครับผมอย่างนี้ก็ถ้าถามว่าที่ร้านมีไหมทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่า ขอเป็นมากินที่ร้านนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิด เอาไปส่งผมก็ไม่รู้จะส่งยังไงนะครับผมก็เอารวมๆใส่ถุงไปนะครับเลยยังไงผมก็ทำไม่ได้ครับผมถ้าเกิดจะมากินที่ร้านบอกทางร้านนะผมเดี๋ยวทางร้านทำให้ครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมผมเป็นคนที่ไม่พูดมากนะครับผมเราจะมาลองชิมดูครับผมมา นี่ผมน้ำจิ้ม ลองดูผมกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับผม มา ดูครับผมอือหือ เดี๋ยวใส่ผักก่อนครับผมใส่ผักนิดนึง ใส่ผักนิดนึงอือหือหอมมากเลยครับน้ำจิ้ม ใครดูคลิปนี้ตอนนี้โอ้โหบอกได้เลย ยอดมากเลยครับ เสียอย่างเดียวเผ็ดไปนิดก็ เผ็ดไปนิดนึงครับ เราจะมาลองที่คำต่อไปเลยนะครับผม ผมว่ามันยังไม่ จี๊ดจ๊าดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเทน้ำจิ้มราดเลยครับ อือหือ จะเทลงไปให้หมดเลยนะครับผม ให้เป็นสีสันนะครับผม อยากบอกว่าเผ็ด มาครับผมเรามาเริ่มที่คำต่อไปเลยนะครับผมมา กุ้งแช่น้ำปลาครับผม อยากกินมาหลายวันแล้วครับผมไม่มีเวลาครับผมวันนี้มีเวลาครับผม ก็เลยได้ทำมา โชว์เพื่อนๆเลยครับผมมา ไม่พูดมากครับผม เริ่ม อือหือ อือหือ กุ้งออกหวานๆนะครับผมอร่อยมากทำต่อไปอีกครับผม ตัวนี้ครับผมนี่เน้นๆนะผมอุบอวบครับผมนี่อุบอวบ ชอบแบบอุบอวบนะครับผม หลายคนคงจะสงสัยนะผมทำไมมาเจอคลิปนี้ทรงผมเป็นแบบนี้ผม อันนี้เป็นทรงไฟบังคับนะผมไม่ตัดไม่ได้ผมต้องตัด ต่อไปก็จะเจอกันที่ทรงแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆครับผม มาครับผม ไม่เสียเวลาเอา อือหือ หือ อย่างนี้เลยครับผม ไม่อยากจะคุยนะครับผมอร่อยมากครับผม ใครดูคลิปนี้ต้องยังไงก็ต้องน้ำลายไหล ถ้าไม่ไหลกระทืบผมเลย เผ็ดนิดๆครับเผ็ดนิดๆ กุ้งเน้นๆนะผมอุบอวบอุบอวบ มา อือหือ อร่อยมากครับผม ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ อาการเริ่มมาแล้วครับผม ใครที่ติดตามผมจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับผมมาจะลองดู พริกเน้นๆนะผม ปลุกความฮึกเหิมไปในตัวครับ มา พริกเน้นๆครับ อือหือ อือหือ โอ้ย เอาละวะ เอาละผม ตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับผม กินคำเมื่อกี้ลงไปโอ้ไม่น่าโชว์เลย โอ้ เผ็ดจริงๆครับผม ยังไงว่าผมก็จะพยายาม ทำคลิปลงบ่อยๆให้เพื่อนๆดูครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยครับผมวันนี้ก็ ไม่ไหวแล้วครับผมยังไงก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้ดูครับน้ำตามาแล้ว เริ่มแสบๆท้องเหมือนกับคลิปพวกเหิมนะครับผมที่เคยทำลงไปครับผมถ้าใครที่ยังไม่ดูก็กดตรงตัวไอข้างบนนี้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้อง ขอพูดคำว่าขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมยังไงก็ จะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝาก ติดตามหน่อยนะครับผมโอ้ไม่ไหวแล้ว ถ้ากินแบบนี้ผมกินได้ผมแต่ถ้ากินพริกด้วยไม่ไหวครับผมมา อือหือ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม